นู่นค่ะเพื่อนๆน่าเห็นหัวอะไรตุ้งๆไปดูสิมันเห็ดอะไร เฮ้ยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแม่มดค่ะนี่ โอ้ดีอยู่ค่ะนี่ แดงเชียงทั้งเลย นี่ อุ้ยจะเห็น อุ้ย ได้ดอกนึงเมื่อกี้นาทิ้งไปแล้วแล้วก็เลยไม่เอาก็เห็นมันมีดอกเดียวก็เลยไม่เอานะคะนี่มันได้นี่อีกดอกนะคะ อือเอาค่ะนี่ค่ะยังไม่แก่ ไปค่ะ โอ้ยเห็นผึ้งแม่มดมันแอบออกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มีแล้วนาเดินกลับรถมาเจอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะเพื่อนค่ะมาค่ะวันนี้มาเสาะเห็ดกันนะคะมาถึงป่าแล้วดึก บรรยากาศค่ะจะได้บ่ค่ะนี่ฝนหมดตกตั้งหลายวันแล้ว จะปล่อยๆอยู่นะคะแต่ว่ามันไม่ตกเยอะนะคะ จะมีเห็ดบ่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะไปค่ะ ลืมไปหมานกันนานเนาะ ได้หรือไม่ได้ค่ะ ไม่รู้อะไรค่ะเพื่อนๆเขา เขาจะทำทางหรือเปล่าคะเขามัดทำเป็นสัญลักษณ์ไว้อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตุ่มอยู่ตรงนั้นนะคะดูค่ะ สีแดงมั่งสีน้ำเงินมั่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ ไปดูกัน เผื่อจะหมาน <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเดินแวดป่าแล้วไม่เจอเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสงสัยจะไม่มีแล้ว นี่โอ้ยงามจังเลยค่ะ เจอนี่ กลุ่มนึงนี่ค่ะ ถมไว้ให้มันออกใหม่ นี่ค่ะ ดอกเบลอเลย เดินมาดูที่ว่านาจงไว้นะคะมันก็โตอยู่นะคะนี่ค่ะ อืม ไอ้ดอกเบลอเลย อืมนี่ค่ะ สาม สี่ห้าดอกค่ะเนี่ย ถมไว้ ปีหน้าจะได้ออกใหม่ นี่ค่ะ อยู่ใต้หญ้าเลยค่ะเพื่อนค่ะ ไป นี่ค่ะเพื่อน เอ้ยได้นนดอกนี่ดอกนะคะนี่ แต่ก็ดอกใหญ่ด้วยนะนี่ ไม่ได้ใส่ถุงมือเลย นี่ค่ะเห็นไหม มันกำลังจะปิจะปินี่ค่ะ หมกแรมค่ะเอาไว้เนาะ สีก็เหมือนใบไม้เป๊ะเลยนะคะมันก็บ่หันเนาะ นี่ค่ะ กำลังเป็นปิเป็นปิอยู่หัวยังมีค่ะ ไปเสาะต่อเพื่อมีค่ะ นี่ดอกนี่ดอกดมไว้ นี่ สีขาวเหมือนใบไม้เลย นี่ค่ะป่าเขา นี่ค่ะเพื่อน เดินมาก็เจอสองสามดอกอย่างเงี้ยค่ะ มันบอกเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะแต่ว่ามันก็ดอกใหญ่อยู่นะคะดู อะไรกัดก็ไม่รู้ อุ้มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยหัก มันกรอบข้างเพื่อน ขายาวจังจัง แต่ดอกไม่ใหญ่ค่ะ โอ้โห ค่ะ ปั๊บดู เจอหนึ่งดอกหนึ่งดอกนะคะเพื่อนๆคะมันบ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะโอ้ อันนี้อะไรกัดไปแล้วคุณคะ ไปเดี๋ยวถ้าเจอเยอะๆเดี๋ยวส่งให้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยฝนซอยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไป มาดูที่มันเก่านี่นะคะที่ว่าเราเคยเก็บนะคะมันก็จะออกอยู่เรื่อยๆถ้าเราจงไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้ยหักไปแล้ว ไปเดี๋ยวนาเจอดีๆเดี๋ยวนาส่งให้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆถ้าฝนมันตกค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่งกล้องไม่ได้อะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนาจะยืนตักฝนมันเก็บนะคะนี่ เฮ้ยฝนมันตกค่ะเพื่อนๆค่ะฝนซอย ซอยหนักด้วย เดี๋ยวถ้าไม่ได้ถ่ายก็ สรุปทีเดียวเด้อค่ะนี่ นู่นค่ะ น่าเห็นอยู่ นี่แต่ฝนมันตกค่ะเพื่อน กำลังเป็นจีก็ยังมีนั่นค่ะ จงเขาไว้ค่ะเผื่อมันโต ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาขออนุญาตเก็บแป๊บนะคะ ฝนมันตกค่ะกล้องเปียก เดี๋ยวพัง <laughs> นี่ค่ะเพื่อน เห็ดผึ้งขม นี่ ขมปิดเลยเด้อค่ะเดนมาร์กอะ กินไม่ได้ค่ะมันขม ดอกบึกทักเลยนี่ค่ะสามดอก นี่ค่ะเพื่อน ดอกยังไงเลย ดูมันกำลังปิๆเนี่ย ถมไว้ นี่ค่ะ ใกล้ๆกันนี่ สองดอก อีปิเลย เฮ้ยสีเหมือนใบไม้นะ นี่ค่ะเพื่อน เดินมาเจอนี่กลุ่ม ดอกน้อยก็มีดอกใหญ่ก็มีค่ะ เอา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  มือยุงกัดมือ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เก็บนี่ก่อน เดี๋ยวนะวาดให้เพื่อนๆดูนู่นค่ะ มันตั้งกล้องไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เอ้ย ฝนตกค่ะ อุ้ย หัก อะไรกัดก็ไม่รู้ โอ้โหตัวทากเฝ้าเลยค่ะเพื่อนๆดู ไป <laughs> ตัวเบลอเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะถมไว้ กระทากกินนะคะ ทากกัดหมดเลย ไปค่ะ ช่อง ช่องไม่ดีก็เตะมันตายหมดแล้วค่ะเตะมันกระเด็นกระดอนหมด ค่ะไปทางนี้ โอ้ย ไม้ถูก เละเลย งานค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกกำลังอุปุอุปิเลย ส่วนอีกดอกค่ะ ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะสีเหมือนใบไม้เปะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนาก็ต้องขอ อนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะจุ่มสุดท้ายละท่าจ๋าแล้วนะคะ นี่ มันกำลังเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยเต็มเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ นะคะ นี่ ฝนมันไม่ค่อยตกอะค่ะถ้าฝนตกมันก็จะได้เยอะเนาะค่ะมันก็จะบานสวยอยู่นะคะ นี่ นี่ ดอกน้อยๆนะก็จงไว้ เนาะค่ะ นี่ ค่ะ โอ้ย ติดยามาด้วยค่ะ นี่ค่ะ อืม เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะคลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะโอ้ยขี้ยานะคะ เกือบเหยียบ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะผลงานค่ะ เห็นค่ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่ด้วยค่ะ ถึงตะกร้านะคะ นี่พอกินอยู่ด้วยค่ะ ดอกใหญ่อยู่ดู นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะบรรยากาศป่านะคะฝนตกนะคะเมื่อกี้ฟ้า เมื่อกี้มืดตึ๊บฟ้ามืดตึ๊บตอนนี้แดดแจ้งจื๋อเลยค่ะ ก็ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายค่ะเพราะว่ากล่องมันจะเปียกเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะนั่น เห็ดผึ้งดีป่ะค่ะ อยู่ในร่องนี่โอ้ยเสียดาย โอ้ย ทำไงคะ โอ้ยไม่ใช่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งแม่มดค่ะดู ไว้เป็นเชื้อเนาะค่ะ เฮ้ยเสียดาย นู่นค่ะ ดอกเบลอเลย ยังไม่ออกเนาะเห็ดผึ้งนะคะ ไปค่ะ โอ้ยขึ้นตรงไหนนู่นค่ะเพื่อนๆน่าเห็นหัวอะไรตุ้งๆตรงนั้น ไปดูสิมันเห็ดอะไร เฮ้ยเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งแม่มดค่ะนี่ โอ้ดีอยู่ค่ะนี่ แดงเช่นขึ้นเลย นี่ อุ้ยจะเห็น อุ้ย ได้ดอกนึงเมื่อกี้นาทิ้งไปแล้วแล้วก็เลยไม่เอาก็เห็นมันมีดอกเดียวก็เลยไม่เอานะคะนี่มันได้นี่อีกดอกนะคะ อือเอาค่ะนี่ค่ะยังไม่แก่ ไปค่ะ โอ้ยเห็นพวกแม่มดมันแอบออกอะค่ะเพื่อนๆค่ะ มีแล้วนาเดินกลับรถมาเจอค่ะ